สวัสดีเจ้า กินข้าวกันค่ะ ลาบไก่ ลาบหมี่ไก่เจ้า ลาบหมี่เนอะ บ่มีหมูเอาไก่ลาบเอาอันนุกิน กินกินกิน
บ่เผ็ดนะ
กินเออต้องห่อนี่นะเจ้า ลาบหมี่ ลาบหมี่ บ่ได้ทำให้พอเนอะตะกี้อะ ทำแล้วมัน
กล้องมันบ่ดี
เออ มันถ่ายแล้วมันตก มันตกยังบ่ได้นี่ฮะกะอ๋อ อันนี้ลาบนะเจ้า อันนี้ลาบ ลาบจีน ลาบจีนบ่ใส่เลือดเจ้า ก็เลยเป็นแบบนี้ แต่อันนี้ลาบไก่ซุป อืมลาบจีนดิบ อืม ตึงก็ตึงก็
ลอง
ฮะ อืม อ่ะถอยไปอย่างพูดเหรอเอ้ยทำไมเหรอ
ก็ลองใส่หมวกทำไม
มัน ข้ามมาเลยอันนุกเอาไปตักแหมถ้วยไปตักแหมถ้วยเออน่ะแล้วไป มันเอาลูกพุกคักนะเจ้า มันมันบ่เหมือนมืออาชีพเนาะ มันเอาลูกพุกคัก ผมมาจนเราใส่หมวกไปกาดมา บ่ได้สระผม หัวเปียจอบหลอบ ก็เลยบ่กล้าถอดหมวกอายเพิ่น หืม เข้าเสียงดังเนาะ ลาบไก่ลาบมี ที่บ้านเขาก็อยากเอา ดิบให้เกิงสุกให้เกิงแล้วก็เอามาผสมกันเจ้า แต่อันนี้เอาสุกหมดเลยน้าออนกิน น้าออนกินด้วย หอมด่วนหอมด่วน น้องพักไผ่เจ้า คอยหัวมึงรู้จักกันน้องพักไผ่ ผักชีกับน้องต้นหอม อันเปิดไปห้องต้นหอมต้นหอมผักชีไง เนาะ ลาบไก่ แต่ใส่เครื่องในหมู ไปดูเครื่องในไก่รู้สึกว่ามัน แล่อาดตาดกันเลยบอกเอาเจ้า เลยเอาเครื่องในหมูมาเฉยเลย เอาไส้เอาตับ เอาไส้เอาตับแล้วก็เอาหนัง มาทอดมาทอดใส่ เอาเลยจ้ะ
จอด
จ้อนขาดจ้อนนะอืม ล้ำเลยล้ำก่อน
หลามเจ้า
นะกินไหม น้ำสุดที่อืมหมดเนาะ
นึกถึงตอนที่ไปขึ้นบ้านใหม่พี่การอ่ะ
มันอย่างนี้ไหมเนี่ย
มันคล้ายๆอย่างนี้เนาะลาบไก่สันปะตอง
ใช่ อืมอย่างเงี้ยเนาะ
จ้ะ
อืมล้ำใจแล้วเจ้ากับถั่วฝักยาวเนี่ย
มันคำใหญ่ๆลำ
อืมอืมกับถั่วฝักยาว มันคุกคักแต่แต่รสชาติมันล้ำนะ อืม อืมลูกกินผักก่อน
อืมก็ มันก็เงา
เอ๊ะอ่าอ่า น้ำเจ้าอันหนังกับบะหมี่ใส่ หนังอ่ะหนังหนังไก่กับบะหมี่ซื้อหนังหมูมาทอดละ หนังหมูทอดจะได้ติดกระทะหมดนะ ไอการ น้องอะไรอย่างก็อะไรอย่างก็อาจารย์อาจารย์ยิ่งซักทอดบ่จ้า ทอดหนังหมูติดกระทะอย่างหมดปะเตย เนี่ยได้ดีเนี่ยเลยใส่แคบหมูเอาหนังหมูใส่ไปได้สักกำตอนไปแจ่หน้าเมื่อคืนบนนั้นเนี่ย
จะอ๋อ
จะทอดหนังหมู ใส่กับ ลาบ ลาบเนี่ยลาบอะไรอย่างก็เดี๋ยว
ลาบมี
ลาบมีเออคือบอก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 เคยเนี่ยเลยเลยบ่ติดปากเจ้ามันคือลาบมี ลาบมีของคนเมืองบ่บ่ใจลาบลาบลาบบ่ใจลาบเลี้ยงผีนะถ้าลาบเลี้ยงผีเขาลาบลาบลาบใส่น้ำพริกแล้วเขาก็เอามาคั่วแต่อันนี้เขาจะคั่วคั่วให้มันสุกให้ก่อนคั่ว คั่วไก่ให้มันสุกเอาเบาๆเจ้าได้เปิดเบาๆคั่วไก่ให้มันสุก
ลองเปิดทีวีอ่ะ
ล้วนๆนี่เจ้าแล้วก็เครื่องในนี่ไปถอดหมด ทอดใบมะกรูดทอดจากไคร้ แล้วก็ทอดนั้น หอมแดงหอมขาว ใส่เจ้า น้ำพริกก็เอาไปทอด ทอดหมดอร่อยนะ
อร่อย
บ่เผ็ดนะ
อืมบะเผ็ดกะ
อืม
อ๋อโน
โอเคแม่ลิ้นไปละ
อืมอืม โอ้ยลาบไก่ลาบไก่นี่กับเมนูนี่กะ อืมทำจางแล้วเนี่ยโอ้โอ้อวดได้ จิ้มกัน อืมมันหอม มันหอมของที่เขาทอดแล้วเนาะ
จ้ะ
อืม หอมพอแล้ว น้ำมัน ว้า อร่อย มาเนอ เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกๆคน ที่อยากกินลาบไก่ มาเลย ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับนะเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ่อ เข้าสู่ช่องป้านง คนเมืองเจ้า ป้านงจะอู้จ้าหน่อยเนอะ เพราะว่าสมองป้านง แต่ก่อนตะเมินมันกินเหล้ากินเบียร์นัก สมองมันก็เลย
ลวน
<laughs> ลวนลวนไป ก่อนกินเหล้ากินเบียร์นักไป ถ้าจะอู้แบบต้องคิดเออคน คนที่เป็นโรคเนี่ย คนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย มันจะอู้ อู้โวยโวยปั๊บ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 เอมันกับ มันส่วนมากที่สังเกตนะบ่ค่อยมี บ่ บ่ บ่ฮู้เนาะ บ่ มันเห็นป้าหันคนจะเป็นนักกว่าเฮา แกยิ่งอู้จ้าจ้าเจ้า อู้จ้ามาก แต่เฮานี่ เฮานี่เป็นน้อยกว่าเขา อย่างเฮานี่เฮาว่าเฮา เฮายังจ้าอยู่นะเนี่ย แต่ถ้าคนเป็นนักๆซ้ำจ้า สมองมันคิด คิดจ้าเจ้า สมองมันคิดจ้า ถั่วฝักยาว ล้ำนะ อันนี้ใจ ไก่ใจ เครื่องในบ่ใจ <laughs> เหมือน เหมือนจะมา เหมือนมะเกาอ่ะ เตียวใจแต่ขี้บ่ใจอ่ะ <laughs> คนมะเกา โอ้ยกินข้าวอยู่ลืมไป อันนี้ อัน อัน อันที่กินนี่ เขาเจ้ากินลาบดิบเนอะ <laughs> อันนี้เขากินลาบสุก ลาบเพื่อ เอฟ ซี หนึ่งกับ เอฟ ซี นก <laughs> มาเลยใครก็ คนสร้างภาพอ่ะ คนสร้างภาพอ่ะ วันนี้ วันนี้คอมเมนต์เขาเขาด้วยนะเท่เหลือเกินเขายืนเท่
อืม อืมอืม
นั่นเลยบอกเท่นะอาย
เอฟ ซี พัทยา
เออ เอฟ ซี พัทยา ลาบไก่อ่ะสนใจไหมคะ อืม อร่อยค่ะ แต่ตอนถ่ายมันกุกขักขุกขักหน่อย เลยถูๆไถๆได้นั่งกิน หน้าพิการ อาการ เหมือนลาบ บ้านอาการปีนั่นเลย ตอนขึ้นกันใหม่เอาจอนโต๊ะ <laughs> ตอนขึ้นกันใหม่บ้านอาการอ่ะ โอ้มอเนอร์เนี่ย เชฟนงเนี่ยม่อมกันเนอร์
เชฟนง
น้องอาจารย์ยิ่งซักอ่ะ อืม วันนี้แควนน้อยหน่อยเนี่ยห่อนอ่ะเนาะ
เห็นว่าพายุจะเข้า
อืม
สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด
อืม
แต่ยังไม่เข้ายังฮ้อนอยู่
อืม
ไม่ถึงบ้านเฮาเตื้อ
ใช่ป่ะ อืม แรงมีกันเข้านั่ง วันนี้ไปกาดมะ ห่อน ไปกาดก็มีคลิปเนอะเดี๋ยวอย่าลงให้พอ ไปกาด ไปซื้อผักกับลาบ ซื้อผักใส่ลาบ อืมหุ่นป่ายพอดี บางคนก็กำลังกินข้าว ถึงบอกหมวกออกเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวซาผมปุ่นจะเอาออก หัวเปี้ยจะรอบเฮียนัก อือฮึ ไปกาด
ปีนี้มันฮ้อนเนาะฮ้อนแก่
ใช่ ห้องแก
กลางพฤษภายังฮ้อนอย่างกับเมษานะ
เออ เนาะ ตะคืนก็ ไปถ่ายคลิปในห้อง <laughs> ถ่ายตั้งนอกมาได้เจ้า ถ่ายเรื่องโทรศัพท์อ่ะ ตัวขอเฉยๆอยู่ อืม เปิ้งก็มาแต่งกันน่ะ ลูกหมีกินข้าว กินข้าวกับยายเร็ว แต่กับข้าวลูกหมีไม่มีนะ ลูกหมีต้องกินข้าวเปล่าๆอ่ะ อืม
พอยัง
อืม อืม พอแล้วเนาะ บอกกันนะเจ้า เดี๋ยวข้าเจ้าอยากกินต่อ เดี๋ยวเมินไปอัน เอฟ ซี จะก่ายเนาะ สวัสดีเจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ตัวนะเจ้า